เรียบร้อยค่ะคุณลูกค้าทั้งหมด 8,000 บาทค่ะ
สักครู่นะคะ อุ๊ย ตายจริง พอดีฉันไม่ได้พกเงินสดมาค่ะ
ถ้างั้นคุณลูกค้าสามารถสแกนจ่ายได้นะคะ
อ๋อ จริงด้วยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวค่ะคุณลูกค้า เงินยังไม่เข้าเลยค่ะ
พนักงานฝึกหัด ไม่น่าล่ะ ถึงได้โง่แบบนี้ นี่ แหกตาดู ฉันโอนเงินเรียบร้อยแล้ว
ค่ะแต่เงินไม่เข้าบัญชีของทางร้านเลยนะคะยังไงรบกวนคุณลูกค้ารอสักครู่ได้ไหมคะ
ฉันไม่ลงไม่รออะไรทั้งนั้นแหละ เวลาของฉันเนี่ย เป็นเงินเป็นทองอย่า เฮ้ย
เดี๋ยวค่ะคุณลูกค้าอย่าเพิ่งไปนะคะ
อะไรของเธอเนี่ย เอาของฉันมา
อย่าเพิ่งไปเลยนะคะ
ฉันบอกให้เอามาไงเฮ้ย โอ๊ย อีนางบ้านี่
เสียงเอะอะโวยวายอะไรกันอ่ะ
ฉันเจ็บนะ ขาฉันหักหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยวพี่จบไหมครับ
ไม่ต้องมาแตะต้องตัวฉัน จัดการอีนางนั่นเลย มากล่าวหาฉันแบบนี้ได้ยังไง ฮะ หาว่าฉันไม่โอนเงิน ทั้งๆที่ฉันก็โอนจ่ายไปเรียบร้อยแล้ว
ฉันไม่ได้พูดแบบนั้นนะคะ
แกพูด นี่ไงสลิป ฉันโอนเงินเรียบร้อยแล้ว
คุณลูกค้าขาหาเจ็บได้เหรอครับ
ไม่ต้องมาสนใจฉัน สนใจอีนางนั่นเถอะ มากล่าวหาฉันแบบเนี้ย ฉันไม่ยอม
คุณจะว่ายังไงฝัน ตอนนี้ลูกค้าโมโหใหญ่แล้ว ผมคงจ้างคุณทำงานต่อไม่ได้ ผมต้องไล่คุณออก
อย่านะคะ ฉันยังไม่อยากตกงานฉันยังต้องใช้เงินค่ะ
ไล่มันออกไปเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ไล่มันออกเนี่ย ฉันจะโพธนาให้คนรู้กันทั่วเลย ว่าร้านเนี้ยขี้โกง
ผมเสียใจด้วยนะฝัน ผมไล่คุณออก
เฮ้ย ทำไมประตูมันล็อกวะเนี่ย เปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้
กุญแจอยู่นี่ครับ และผมก็เป็นคนล็อกเอง ตอนนี้จะไม่มีใครออกจากร้านนี้ทั้งนั้นครับ ยังไงผมขอรบกวนเวลาคุณลูกค้าสักครู่นะครับ
นี่มันอะไรกันอะพวกแกจะทำอะไรฉันอะ
เราเริ่มกันเลยไหมฝัน
โอเคค่ะคุณผู้จัดการ
เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมมียอดเงินออกจากบัญชีฉันอะ ทั้งๆที่ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะนี่พวกแกดูดเงินจากบัญชีฉันไปเหรอ
มันไม่ใช่เงินของคุณลูกค้าหรอกครับ มันเป็นเงินของทางร้านต่างหาก ยอดเนี้ย เป็นยอดที่คุณลูกค้าเอาของเราไปเมื่อ5 เดือนที่แล้ว
เฮ้ย อะไรอีกอะ
และยอดนี้เป็นยอดของวันที่17ส่วนยอดนี้ล่าสุด ของเมื่อวานครับ
เฮ้ย
และยอด
หยุดนะ เฮ้ย
เป็นยอดของวันนี้ครับ
พวกแกทำแบบนี้ได้ยังไง
เพราะพนักงานคนเก่งของเราไงครับและผมในฐานะผู้จัดการร้าน เลยร่วมมือกัน จับมิจฉาชีพอย่างคุณไง
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ เฮ้ย ทำไมเงินไม่เข้าอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นฝัน
ลูกค้าคนเมื่อกี้อะค่ะ เขาซื้อของแล้วเขาโอนเงินเข้ามาให้5,000ฉันเห็นยอดโอนแล้วนะคะ แต่ว่าทำไมเงินไม่เข้าเลย แปลกจัง
ถ้างั้นลองเปิดกล้องวงจรปิดดูสิ
ได้ค่ะ
เป็นแบบนี้นี่เอง
แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงดีคะผู้จัดการ
ถ้าเป็นแบบนี้ หนามยอกอ่ะ ก็ต้องเอาหนามบ่ง
ผู้จัดการคะผู้จัดการ ผู้หญิงคนนั้นมาอีกแล้วค่ะ
ดี งั้นเดี๋ยวคุณไปให้บริการเขานะ แล้วอย่าให้เขารู้ว่าเรารู้ทันเขาแล้ว
ค่ะผู้จัดการ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า เชิญข้างในก่อนนะคะ ขอโทษค่ะคุณลูกค้า ขอโทษค่ะ
นางบ้า ทำอะไรเนี่ย ฉันเจ็บนะ
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า ฉันสะดุดรองเท้าอะค่ะ
ไม่รู้แหละ ยังไงแกก็ต้องชดใช้
งั้นเอาอย่างนี้ไหมคะ เดี๋ยวฉันจะลดราคาให้คุณลูกค้าเป็นกรณีพิเศษเลยค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ
เลือกคู่ไหนก็ได้เหรอ
ใช่ค่ะ ลดครึ่งราคาไปเลยค่ะ คุณลูกค้าจะลองรองเท้าต่อเลยไหมคะ
แบบนี้ค่อยคุยกันได้หน่อย งั้นฉันเอาคู่นี้
ค่ะ งั้นเดี๋ยวคุณลูกค้าเชิญทางนี้เลยค่ะ นี่ค่ะคุณลูกค้า
ทำดีๆหน่อยสิ
ขอโทษค่ะ พอดีเลยค่ะ คุณลูกค้าชอบไหมคะ สวยไหมคะ
QR code ที่คุณสแกนไปอ่ะทำให้เราแฮ็กมือถือของคุณได้ครับ
พวกแกเป็นมิจฉาชีพ ฉันจะแจ้งความจับพวกแก โทษฐานที่พวกแกดูดเงินจากบัญชีของฉันไป
ดีเลยครับ เอาเลยครับทางเราก็จะได้แจ้งตำรวจว่าคุณโกงร้านเรามากี่ครั้งแล้วหลักฐานเรามีพร้อมนะครับและเตรียมที่จะแจ้งตำรวจแล้วเหมือนกัน
ทางร้านเราดูดเงินเท่ากับจำนวนเงินที่คุณต้องจ่ายจริง เรามีความบริสุทธิ์ใจ เรากล้ายืนยันกับทางตำรวจค่ะ แล้วคุณล่ะคะ กล้ายืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองหรือเปล่า
ดีไม่ดีแจ้งความคนนี้ คุณได้เข้าไปอยู่ในคุกบางขวางแน่ โทรเลยสิครับ เอ๊ะหรือจะให้เราโทรให้ ฝันโทรหาตำรวจที
ไอ้พวกบ้าเปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย
เชิญครับ
ไอ้พวกบ้า
ส่วนเธอ ผมขอไล่คุณออก เอาป้ายมา และต้อนรับคุณในตำแหน่ง พนักงานดีเด่น ยินดีด้วยนะ คุณได้งานประจำที่นี่แล้ว
ขอบคุณค่ะผู้จัดการ
อ๋อขออนุญาตรับโทรศัพท์สักครู่นะครับ ขอโทษนะครับที่ให้รอนะครับ อย่างที่บอกนะครับ BMW i4 คันนี้เป็นคันสุดท้ายในศูนย์เราเลยนะครับ และ
ผมว่าผมตัดสินใจซื้อรถรุ่นนี้ครับ
จริงเหรอครับ
จริงสิครับ แต่ว่าพวกผมจะขอตัดสินใจกันอีกทีนะครับผม แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะเรียกพี่เข้าไปคุยที่สำนักงานขายนะครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวยังไงผมไปรอลูกค้าที่สำนักงานขายเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ
โอ้
เดลไม่น่าเชื่อนะว่าเราจะโชคดีได้เงินเยอะขนาดเนี้ย
นั่นดิบิลผมว่าถ้าเรามีเงินเยอะขนาดนี้นะเราซื้อรถหรูคันนี้ได้แน่นอน
นั่นสิถ้างั้นเราเอาเงินเนี่ยซื้อรถเลยดีกว่า
ดี ไปเร็ว
อุ้ย
คุย
ไป
ยังไงดีครับคุณลูกค้าตัดสินใจซื้อรถวันนี้เลยไหมครับ
ก็ใช่น่ะสินะ แล้วฉันเนี่ยก็จ่ายเงินสดด้วยนะ
จ่ายเงินสดได้เหรอครับครับถ้างั้นเดี๋ยวผมจะรีบดำเนินการเรื่องเอกสารให้เรียบร้อยเลยนะครับแต่ตอนนี้รบกวนขอบัตรประชาชนลูกค้าหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณนะครับ อ่า อ่า นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับคุณลูกค้ายังไงเนี่ยผมต้องขอบคุณคุณลูกค้ามากเลยนะครับที่ออกรถกับผมมาแถมเป็นตัวท็อปซะด้วยวันนี้ถือเป็นวันดีนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมเพิ่งมาทำงานวันแรกด้วยครับ
อืมเหรอคะ ยินดีด้วยนะคะอ่ะแล้วไหนกุญแจรถอะคะ
เอ้าผมลืมเลยขอโทษด้วยครับ นี่ครับกุญแจรถคุณลูกค้าครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปส่งนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณจะทำอะไรเนี่ยก็ทำไปเถอะค่ะ เดี๋ยวฉันไปเอง
อ๋อนะครับขอบคุณคุณลูกค้ามากนะครับขอบคุณอีกครั้งครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ขอตัวนะครับ
เดวไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าเราจะได้รถหรูคันนี้มาแบบฟรีๆอ่ะ
นั่นดิบิวแต่พี่ว่าตอนนี้เรารีบไปกันเถอะ
เอ๊ะงั้นช่วยกันเก็บโบกันดีกว่า
พ่อ นี่พ่อจะเซอร์ไพรส์อะไรป๊อปอะคะ ปิดตาป๊อปขนาดเนี้ย ป๊อปตื่นเต้นนะคะเนี่ย
ถึงแล้วจ้ะลูก เดี๋ยวพ่อแกะผ้าปิดตาลูกนะ
พ่อพาหนูมาที่นี่ทำไมอะคะ ไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนี่ยมันยังจอดอยู่ตรงนี้นี่วะ ตั้งออกมานี่ดิเร็ว
ครับเสี่ย
แกไปตามไอ้พนักงานขายรถมาทีสิไป
ครับ
สวัสดีครับคุณลูกค้าครับมีอะไรรับใช้เหรอครับ
แกยังมีหน้ามาถามฉันอีกเลยว่ามีอะไร ฮะฉันอยากรู้ว่าไอ้รถที่จอดอยู่ตรงเนี้ยมันหายไปไหนแกรู้ไหมฉันซื้อรถคันนี้ให้กับลูกสาวฉันในวันครบรอบ25 ปีของเขาแล้วตอนนี้มันหายไปไหนแกตอบฉันมาสิว่ามันหายไปได้ไง
คุณลูกค้าครับผมขอโทษครับ ผมไม่รู้ครับว่ารถคันนี้เป็นเจ้าของแล้วครับผมขอโทษครับผมไม่รู้จริงๆครับ คือผมเพิ่งขายลูกค้าคนอื่นไปเมื่อ15 นาทีที่แล้วนี่เองครับ
แล้วแกขายไปได้ไงแกไม่รู้หรือว่าเนี่ยมันมีเจ้าของแล้ว
ผมไม่รู้จริงครับผมขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะครับผมขอโทษนะครับ ผมเพิ่งมาทำงานวันแรกครับไม่มีใครบอกเลยผมเลยครับผมขอโทษครับ
ไรพวกนั้นมันซื้อไปได้ไงฮะ
อ๋อ เขาเอาเงินสดซื้อไปครับ
โอ้ยโง่เอ้ยเงินพวกนั้นน่ะมันเป็นเงินของฉันที่อยู่ในรถไว้
คุณลูกค้าครับผมขอโทษครับผมไม่รู้ครับคุณลูกค้าอย่าทำอะไรผมเลยนะครับ ผมขอร้องนะครับอย่าทำอะไรผมเลยนะครับ
ก็ได้ฉันจะไม่ทำอะไรแกแต่แกไปกับฉันไปตามรถฉันคืนมาไม่งั้นแกเจอดีแน่ ไป
ได้ครับ ได้ครับ
เอามันขึ้นรถ ลูกขึ้นรถ
นั่นมันฝันนี่คะ เดลคะเดี๋ยวจอดรถข้างหน้าเลยค่ะ
ได้ครับ
อ้าว ฝันไปจ่ายตลาดมาเหรอ
บิลฉันก็นึกว่าใคร
เป็นไง รถใหม่ฉันเองอะสวยปะนี่เพิ่งออกจากโชว์รูมเลยนะ
โอ้โห นี่มันรถรุ่นใหม่เลยนะบิว ฉันเหมือนเห็นจอดขายอยู่ที่โชว์รูมรถ BSC อะ แต่เห็น ยายฝ้ายเพื่อนฉันที่ทำงานอยู่ที่นั่นบอกว่ารถคันนี้ถูกซื้อไปแล้วนี่ เห็นว่าเป็นมาเฟียคนนึงอ่ะเขาซื้อไปเซอร์ไพรส์วันเกิดลูกสาว แถมมีเงินสดอยู่ในรถด้วยนะ เออบิว ฉันขอตัวก่อนนะ พอดีฉันต้องรีบไปทำกับข้าวให้แม่
จ้ะ
บิวเราจะเอาไงดีอะถ้าเกิดรถคันนี้มันเป็นของมาเฟียคนนั้นจริงๆอะไม่หวังงานให้เราซวยแน่อะคุณ
นั่นน่ะดิดันเป็นโชว์รูมเดียวกันแถมในรถอ่ะยังมีเงินอีกแบบเนี้ยมันใช่แน่ๆเลยอ่ะทำไงดีอ่ะเดล อุ้ยฉันกลัว ไงดี
อ๋อ จะรู้ละงั้นเราจอดรถทิ้งไว้ตรงนี้แล้วเราก็แปะโน้ตเอาไว้บอกเขาว่าเราไม่ได้ตั้งใจขโมยดีไหม
ดีงั้นหากระดาษก่อนนะ
ได้
มีไหมเนี่ยในกระเป๋าเนี่ย นี่ไง
ใช่ไหม
นี่ครับสองคนนั้นที่ซื้อรถไปอ่ะ
ดี ขับรถไปดักหน้ามันเลย
บิว ผมว่าเรารีบไปกันเถอะ เฮ้ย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 ขับรถภาษาบ้าอะไรวะไม่มีคนเดินเหรอ เป็นไรไหมคุณ ฮะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 อะไรครับเนี่ยจับผมทำไมครับ
นี่ปล่อยแฟนฉันเดี๋ยวนี้นะ
<laughs> แกกล้าดีมากนะที่ขโมยรถและเงินของฉันไป <laughs> แกไม่รู้หรือว่ารถคันนี้มันมีเจ้าของ
ฮะ เฮียคะคือฉันไม่รู้ค่ะว่ารถคันนี้เป็นรถของเฮียฉันขอโทษนะคะ
ใช่ครับเฮียพอพวกผมรู้ว่าเป็นรถเฮียผมก็เอารถจอดไว้ตรงนี้เลยครับแล้วผมก็แปะโน้ตทิ้งไว้บอกเฮียว่าพวกผมไม่ได้ตั้งใจขโมยไปจริงๆนะครับเฮียผมไม่กล้าเอาไปคืนเฮียตรงๆอ่ะเพราะว่าผมกลัวเฮียครับ
แกไปดูซิว่ามันมีโน้ตที่เขียนไว้จริงไหมไป
ครับ ถ้างั้น ขอกุญแจด้วยครับ
ได้ครับ
นี่ครับ
ก็ยังดีนะที่พวกแกยังมีจิตสำนึกแต่ยังไงฉันก็จะสอนบทเรียนสำหรับคนที่มันคิดจะขโมยรถของฉัน
เฮียทำอะไรครับ
พ่อคะพ่ออย่าทำแบบนี้เลยนะคะ อีกอย่างวันนี้ก็วันเกิดหนูอ่ะ หนูไม่อยากให้มีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นในวันเกิดหนูอะค่ะพ่อ
ก็ได้จ้ะ เพื่อเห็นแก่วันเกิดของลูกนะ
ขอบคุณนะคะพ่อ
เอาเป็นว่าเพื่อเห็นแก่ลูกฉัน ฉันจะไม่เอาเรื่องพวกแกสองคนแต่พวกแกต้องไปทำความสะอาดรถของฉันก่อน
ได้จ้ะได้จ้ะ
ได้ครับเฮียจัดการให้สะอาดเอี่ยมเลยครับ
ไปดิ
ครับครับ
เร็วดิ
ส่วนนาย
ครับ
ตอนนี้ฉันก็ได้รถของฉันคืนแล้วนายก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรอีกแล้ว
ครับเฮียได้ครับเฮียครับถ้างั้นเดี๋ยวผมจะรีบไปอัปเดตเอกสารไปให้เฮียเลยนะครับส่วนเงินที่สองคนนั้นเอาไปอ่ะเดี๋ยวผมจะเอามาคืนให้นะครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ลาก่อนครับเฮีย ลาก่อนครับคุณหนู
เออ ดูสิ เฮียคะคือพวกฉันทำความสะอาดให้เฮียเรียบร้อยแล้วค่ะสะอาดหมดจดเลยถ้างั้นขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะไปสิ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
พ่อขอโทษนะลูกที่ทำให้มันเกิดเรื่องวุ่นวายในวันเกิดของลูกเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะพ่อ ป๊อปเข้าใจ แต่ถึงยังไงเนี่ย ป๊อปก็ขอบคุณนะคะ ที่พ่อซื้อรถคันนี้เป็นของขวัญวันเกิดให้หนู
ไม่เป็นไรพ่อเต็มใจพ่อรักลูกนะ
ป๊อปก็รักพ่อค่ะ
อันนี้ของขวัญ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะเติ้ง เดี๋ยวแกขับรถคันสีดำเนี่ยกลับบ้านไป
ครับผม
เดี๋ยวฉันจะกลับกับลูกฉัน มา
ไปดีกว่าค่ะพ่อ เดี๋ยวป๊อปจะพาพ่อกลับบ้าน แล้วก็ทำอาหารอร่อยๆให้กินนะคะ
ดีใจลูก